พลูครับ ผมก็เคยปลูกพลูมาหลายหลายครั้งแล้ว แต่ไม่เคยดูแลขนาดนี้เนาะ นี่ผมติดระบบน้ำติดอะไรด้วยนะครับ เนี่ยตอนนี้อ้อมไปขึ้นตรงโน้นแล้ว นี่ปลูกใส่ต้นฉำฉาเลยนะครับเนี่ย เผื่อได้ฝากญาติพี่น้องฝากคนแก่ ที่มาเยี่ยมยาม ที่โคกหนองป่าโนนนาใหญ่ครับ หน้าฝนก็จะแฉะหน่อย แต่ไม่เป็นไรครับ มันคือธรรมชาติเนาะ หน้าแล้งก็จะแห้งแล้ง นี่คือธรรมชาติของอีสานบ้านเฮาเนาะ มีความสุขกับสิ่งที่มีครับ มีความสุขทุกช่วงชีวิตครับ สวัสดีครับ